ลูกไล่กลับไปใช้ชีวิต เคยดังมาก 1 วันถ่ายละคร 5 เรื่อง เปิดตำนานนางร้าย เวลาผ่านไปนานแค่ไหน แต่ชื่อของกิ๊ก สุวัจนีก็ไม่เลือนหายไปจากวงการ ล่าสุด กิ๊ก สุวัจนีได้มาเปิดใจถึง 15 ปีที่หายไปจากวงการบันเทิง โดยเจ้าตัวเผยว่ามุ่งมั่นกับการทำหน้าที่แม่ จนหันหลังให้กับวงการบันเทิง แต่เมื่อพูดถึงลูกสาวของกิ๊ก สุวัจนีก็หลุดร้องไห้ด้วยความตื้นตันไม่ได้ กลับมาเล่นละครเล็กๆน้อยๆ เอาแค่พอดีพอดี ถามว่าที่ผ่านมาสามีไม่ให้เล่นใช่ไหม กิ๊กได้ตอบว่าพูดจริงๆนะ สามีไม่เคยห้าม แต่เราแบ่งหน้าที่กัน สามีทำงาน เราดูแลลูก ถ้าเราไปรับงานก็เหมือนเอาเปรียบเขาเต็มๆ เขาต้องทำงานและเลี้ยงลูก เราต้องมีสามัญสำนึก เราต้องรู้ว่าถ้าเรา manage ไม่ได้ เราก็ไม่รับ ฉันจะไม่เป็นภาระในกอง ไม่ออกกล้อง 15 ปี คนก็ยังจำได้ เมื่อก่อนละครมากสุดต่อวันคือ 5 เรื่อง แต่ไม่ใช่ทุกวันนะ สมมุติวันจันทร์ชนกัน ก็ให้ผู้จัดการกับในกองคุยกัน ให้ฉันไปถ่ายตรงนั้น 2 ซีน 4 ซีนฉันทำได้ ตอนนั้นวัยรุ่นก็ไหวสิ แต่ละอันเขาให้บทอยู่แล้ว ไม่ได้ยากอะไร ฉันเป็นวัยรุ่นที่ทำได้ อาจแบ่งได้ ตอนนั้นนะ เป็นการประทะระหว่างนางเอกกับตัวร้าย เราก็ประกบตัวร้าย เป็นนางร้าย number one เพราะรับทุกเรื่องทุกช่อง ตอนนั้นสนุก ไปเล่นแล้วเหมือนได้ไปเที่ยว ตอนทำงานไม่อยากกลับบ้าน ย้ายกองหรอ ดีๆ ไม่รู้สึกเหนื่อย ฉันไม่เที่ยวกลางคืน ฉันนอนในกองด้วย ไม่ต้องอาบน้ำ บางทีไปอีกกองเลยนะคะ รถตู้ standby เตรียมรับตัว ถ่ายไม่ทันค่ะ ส่วนจะกลับมาเล่นละครไหม ก็ต้องดูความเหมาะสม ลูกคนโตไล่ให้ไปเล่นละคร ลูกฉันมีความคิด ฉันรักลูกของฉันมาก ฉันซึ้งมาก ลูกเอ่ยปากเองว่าแม่ต้องออกไปเจอเพื่อนบ้าง เขาโตแล้วนะ ดูแลตัวเองได้ ออกไปทำสิ่งที่ฉันรัก พูดแล้วฉันก็อิน แต่ถ้าถึงเวลาฉันพร้อมฉันก็จะลุยแน่